ทำไมคนส่วนใหญ่ทำ amway แล้วไม่สำเร็จ จากประสบการณ์ผมนะครับ คือการเริ่มต้นนี่สำคัญมาก ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นกันผิดสำหรับคนที่ตั้งใจอยากทำธุรกิจ amway นะครับ มี สี่ ข้อครับที่ให้อยากให้เริ่มต้นอย่างถูกวิธี ข้อแรกครับคือสมัคร สมัครเพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้เข้ามาดูข้อมูลทั้งในแพลตฟอร์มของธุรกิจ amway มาศึกษาข้อมูลแล้วมาลองใช้สินค้ามันดีจริงไหมครับสองครับคือการลองใช้สินค้าเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เรามั่นใจจริงๆว่าเออสินค้านี้ดีนะ ตอบโจทย์นะ ธุรกิจเป็นไปได้นะ แล้วถ้าคนอื่นใช้เราก็การันตีด้วยใจเราเออเราใช้มาแล้วมันดีที่เราลองใช้ก่อน เราก็จะรู้ว่าสินค้าตัวเนี้ยเหมาะกับใครตอบโจทย์ใครสามครับคือมาเรียนครับ มาเรียนอะไรครับ มาเรียนจากใน center จากใน upline จากสื่อต่างๆของบริษัท amway ครับเรียนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เรารู้ พอเรารู้เสร็จปุ๊บเราก็จะเกิดความเชื่อมั่นครับ พอเราเกิดความเชื่อมั่น เราก็จะไปแนะนำได้อย่างเป็นมืออาชีพ อย่างถูกต้อง เราไม่ต้องไป force ใคร เราไม่ต้องสต็อกสินค้า แล้วพอทำข้อหนึ่งสมัครใช้สินค้ามาเรียนเสร็จปุ๊บข้อสี่ครับเราค่อยออกไปชวนครับ พอเรามีความมั่นใจเออธุรกิจดีสินค้าดีนะ เวลาเราไปแนะนำเราก็แนะนำด้วยความจริงใจ คนที่อยู่ต่อหน้าเราเขาก็จะสัมผัสได้ว่าเราเนี่ยจริงใจนะ เราแนะนำแบบเอาไปให้ ใจเราก็จะเบาครับ เราก็จะกล้าที่จะแนะนำเพราะคนส่วนใหญ่ชอบข้ามไปทำข้อสี่เลย ลองไปถามเลย ลองไปชวนเลย ลองไปซาวเสียงดูเลยว่ามีคนอยากทำกับเราไหมถ้าเกิดมีคนทำก็เราจะได้ทำด้วยอ่าอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถามว่ามันถูกหลักไหมก็ไม่ซะทีเดียว เพราะจริงๆ ถ้าเกิดเราอยากจะทำธุรกิจ amway ประสบความสำเร็จจริงๆ เราต้องถามผู้รู้ครับ หรือถามคนที่ประสบความสำเร็จจริงไหมครับ เหมือนเราอยากว่ายน้ำครับ แล้วเราไปถามคนว่ายน้ำไม่เป็นแน่นอนครับเขาก็ไม่ค่อยรู้สึกดีกับการว่ายน้ำจริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราถามคนที่เชี่ยวชาญแล้วเป็นครูสอนว่ายน้ำแล้วแชมป์ว่ายน้ำแล้วแน่นอนครับเขาสามารถพาเราว่ายน้ำจนถึงฝั่งได้แน่นอนครับฝากไว้นะครับสำหรับคนใหม่ๆ สมัครใช้สินค้ามาเรียนแล้วค่อยออกไปชวนครับ